โรงเรียนวัดคีรีวันสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีคุณธรรม นำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม จัดกิจกรรมเน้นปฏิบัติ ฝึกหัดแก้ปัญหา พัฒนาชุมชน ดำรงตนอย่างพอเพียง โรงเรียนวัดคีรีวันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ คน
คีรีวันเรานั้นฟ้าแสดอย่าแต่ดื้อคนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ ช่วยกันทำเขาฝ่ายหน้าเรียน
บุคลากรของโรงเรียนวัดคีรีวัน บริหารงานโดยนางสาวกัญญณัฐ พันผลไร่ ผู้บริหารสถานศึกษา ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายการเงินและงบประมาณ ฝ่ายบุคคล ฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนวัดคีรีวัน ได้มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก ตามจุดเน้นทั้ง หก จุดเน้น จุดเน้นที่ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ โรงเรียนวัดคีรีวันได้มีการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กระบวนการ Active Learning ทำให้มีความหลากหลายในการเรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีผลโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย
คีรีวันเรานั้นน่ากระเดือง ชื่อเรื่องไฟรู้ไฟเรียน ทั้ง ซื่อสัตย์สุจริตภาคเพียร เรารักเรียนสามัคคีมีวินัย คีรีวันเรานั้นองอาจ มันในชาติศาสน์กษัตริย์แผ่นดินไทย
จุดเน้นที่สองทักษะคิดแคล่วคล่อง
มุ่งมั่นในการทำงานเหนือใคร
โรงเรียนวัดคีรีวันได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและเน้นทักษะกระบวนการคิด
ความเป็นไทยคือหัวใจของทุกคน
กระบวนการแก้ไขปัญหา มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนี
เราพอเพ ยงตามรอยพ่อ
ที่เน้นทักษะในการคิดและการแก้ไขปัญหา
ครว ผู้ชุมชน วิชาการมันฝึกฝน เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสด จะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเรียน
จุดเน้นที่สาม ว่องไวเขียนอ่าน โรงเรียนวัดคีรีวัน มีห้องสมุดมีชีวิต โครงการรักการอ่าน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ และยังมีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้อ่านหนังสือวันละ ยี่สิบ นาที จุดเน้นที่สี่
เราพอเพียงตามรอย
สื่อสารเทคโนโลยี โรงเรียนวัดคีรีวันมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน
ชน วิชาการมันฝึกฝน เราทุกคนต้องเรียนรู้คู่คุณธรรม คีรีวันเรานั้นฟ้าแสกจะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็นสาธารณะอยู่ประจำ ช่วยกันทำเขาป่ายหน้าเร
จุดเน้นีที่ห้า
ยน
จัดการดีสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดคีรีวันได้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน และมีความปลอดภัย
คนผลสำรวจออกมาว่าผู้นักเรียนม สองที่ดื่มเหล้าจำนวนเท่าไหร่ครับ ยี่
มีการจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดเพื่อให้โรงเรียนปลอดยาเสพติด
เรานั้นน้ำไม่เดือ
จุดเน้นที่หก
เลื่อมใส
น้อมนำศาสตร์พระราชา
รู้ไฟเรี
โรงเรียนวัดคีรีวันได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาปฏิบัติเป็นรูปธรรม
ยน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เรารักเรียนสามัคคีมีวินัย คีรีวันเรานั้นองอาจ มันในชาติศาสน์กษัตริย์แผ่นดิ ไทย มุ่งมั่นในการทำงานเหนือใคร ความเป็นไทยคือหัวใจของทุกคน เราพอเพียงตามรอยพ่อ
รางวัลของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ
ฝึก
รางวัล ไอ ซี ที Talent รุ่นที่สอง
รู้คู่คุณธรรม
โรงเรียนวัดคีรีวัน ขอขอบคุณครับ
จะแดดหรือฝนไม่พ้นสักคำ มีจิตเป็น